ครับเซียนแปดริ้วสวัสดีครับอาจารย์
อ่า ครับผม
ครับเป็นจังไดน้อเนาะ
บันทึกก็ยังบันทึกยังเนี่ย
ฮะ
บันทึกก็ยัง
กำลังเริ่มบันทึกพอดีเลยครับอาจารย์ผม
อ่าอ่า บันทึกเลย
ครับสวัสดีครับเซียนแปดริ้วเป็นบ่ครับผม
ครับผมเตรียมตัดเร็วครับ
ครับ
อ่า
เป็นจังไดน้อครับอาจารย์เซียนแปดริ้วเดินดีตลอดบ่ครับผม
มันก็เข้ามั่งหลุดมั่งอะนะ
เข้ามั่งหลุดมั่งรัฐบาลไทยใช่ไหมครับ
อ่า ไทยห้างวดจะหลุดสักจะโดนสามงวดสองงวดหลุดอะไรเงี้ย
ครับงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดอาจารย์
อ๋องวดที่ผ่านมาเฉียดไปแต้มสามตัวบน
ครับผมเสียดไปแต้ม3ตัวบน
ครับผม
ครับ ให้ตัวไหนครับงวดที่ผ่านมาน่ะ
งวดที่แล้วมันออกอะไรนะงวดที่แล้วไอ้บนเนี่ย
งวดที่แล้วมันออกล่าง23บน779
เนี่ยผมให้ไป778โอ้ยผมให้ไปน่ะ778
ให้ไป 778
ครับผม
บุ้ยสิวเปลี่ยนเลยอาจารย์
นี่แต้มเดียวก็บอกแล้วแม่
แต้มเดียวแต้มเดียวเลยเนาะ
โอ้โหน่าเสียดายบอก
โอ้ยแม่นมากแม่นมากพี่น้องติดตามได้เลยเซียนแปดเลี้ยวงวดครั้งแรกแหกหมานให้กับช่องเฮฮามันบ่ครับเนี่ย
อ่า ครั้งแรก ครับผมมีทั้งล่างบนเลยครับ
มีทั้งล่างทั้งบนนะครับผม
ครับข้างบนสามหางครับผม สามตัวบนสามหางนะ
ครับ
เริ่มเลยไหม
ครับเริ่มเลยครับอาจารย์
ชุดแรก950ครับ
ชุดแรกเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่า
9 5 0
แล้วก็016
0 1 6
920
9 2 0ครับผม
แล้วก็ตัดเล่นนะในสามชุดนี่แหละ
ตัดเล่นใน3ชุดนี้ใช่ไหมครับผม
เอาเลขท้ายก็ได้เลขท้ายตัดเล่น
ครับผม
แล้วทีนี้ข้างล่างมันเยอะนะข้างล่าง25หางแต่มีตัวเน้นให้
ข้างล่างอุ้ยคือหลายแต่อาจารย์
มันเยอะ25หางแต่เข้าทุกงวด
จอให้สัก3-4คู่ไม่ได้เลยครับอาจารย์
ได้มันถ้าเจาะแล้วมันจะเหลือประมาณ8หางอ่ะ
อ้าว8หางก็ยังพอวัดพอไปวัดไปวาอยู่
ไม่ใช่เอาเดี๋ยวพี่ให้หาจดไว้นะชุดเต็มนะ
ชุดเต็ม
ชุดเต็มเดี๋ยวผมจะบอกทีละตัว
เดี๋ยวก่อนนะครับผมกำลัง
ใช่แต่เข้าทุกงวด
ทีแรกผมก็คิดว่าจะไม่เยอะ
ไม่ผิดครับ มันเยอะมันเยอะข้างล่างเยอะแต่แน่นอน
เยอะแต่แน่นอน
เข้าทุกงวด10งวดนะพลาดงวดเดียวอ่ะ
10งวดพลาดงวดเดียวโอ้ 25หาง
เนี่ยผม 25หางผมเล่นตัว200มา5,000ใช่ไหม
อุ้ย
ถ้าจังหวะตัวไหนอั้นเราก็เพิ่มไปอีก100ถ้าเราไม่อั้นก็แทงคงที่
FC ก็บ่มีเงินแล้วอาจารย์
ใช่ไม่ใช่ไอ้คนไม่มีเงินก็แทงไปตัว20 50อะไรนี้ก็ได้
<laughs>
มันก็คุ้มนะเดี๋ยวบางทีออกตัวเน้นบางทีก็ไม่ออก
ครับผมเดี๋ยวขออนุญาตจดเมื่อกี้ผมคิดว่าไม่เยอะก็เลยจด
เยอะเยอะข้างล่างเยอะแต่แน่นอนเลย
ในส่วน3ตัวบนมี950ใช่ไหมครับ
ครับ016
9 50
ครับ
016
แล้วก็ 920
ครับ 920
ถ้า3ตัวบนนี่ผมขอเน้นไปชุดเดียวนะ920นะ
920เน้นไปชุดเดียว2ตัวก็มี50 16 20อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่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  ครับผม
50 16ปกติเลขของอาจารย์เนี่ยได้กลับบ่ครับ
อ๋อไม่ต้องเลยข้างบนกงๆเลยข้างล่างก็เหมือนกัน
ครับบนล่างไม่ต้อง
ทีนี้ว่าถ้าไม่นั่งก็จะขึ้นแต้มลงแต้มอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ไม่ต้องกลับเด้อพี่น้องเด้อไม่ต้องกลับนะครับ
กงๆเลยตรงๆ
ครับนี่คือชุดบนใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผม ชุดบนอันนี้
ครับ
วันที่1 กุมภานะ
เน้นไปที่20ใช่ไหมครับ2ตัว
920นะ20นะครับ
ครับ
ข้างบนนะ
ครับผมบนนะครับ
ครับผมทีนี้ล่าง
ต่อไปเป็นล่างครับผม
25 หางแต่มีตัวเน้นให้
โอ้ยคือหลายแต่นบาทในล่าง
มันเยอะจริงแต่มันเยอะเปอร์เซ็นต์ มันไม่พลาดนะ
เอาผมจะเขียนชุดเต็มให้อาจารย์ให้แค่8อาจารย์
นะ
เอาแค่8
แต่ใช่ไหม
8 เน้นๆเลยครับ
เอาชุดเน้นเลยนะ
ครับชุดเน้นเลยนะครับ
เอาตัวแรก
ครับ
25
25
27
27
14
14
05
05
94
94
96
96
83
83
แล้วตัวสุดท้าย87ครับ
ตัวสุดท้ายคือ87
อันนี้ล่างอย่างเดียวนะ
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับด้วย
ไม่ต้องแล้วถ้าพี่ยาวชุดเต็มไหมน่ะ จดไปดูไหมเดี๋ยวเกิดหวยออกลองพิจารณาดู
<laughs>
ไล่กันไปทีละตัว
ชุดเต็มก็ฟังได้แต่ผม จะไม่เขียนลงให้นะอาจารย์
อ๋อไม่ใช่ฟังอ่ะฟังแล้วอ๋อไม่เขียนลงใช่ไหม
ครับผม
ไม่ใช่แล้วเวลาหวยออกพี่จะรู้ยังไงว่าของผมโดน
เอา
ก็จดไว้ก็ได้แล้วไม่ต้องไปลง YouTube อะไรเงี้ย
ครับจะจดไว้เฉยๆนะอาจารย์
ได้
จะลงให้แค่8หางล่าง
เอานะ ใช่ตัวเน้นนะแต่มันเยอะเยอะจะชัวร์
นะครับ เอาลองดูชุดเต็ม25หางพี่น้อง FC จดตามมาเด้อถ้าอยากได้นะครับ
จดตามไม่ดูได้ถ้าเราไม่เล่นก็
FC จดตามเลยนะครับอ้าว
ตัวแรกนะตัวเดิมนะ
ครับ
23
23
24
24
25
25
26
26
27
27
13
13
14
14
15
15
16
16
17
17
03
03
04
04
05
05
06
06
07
07
93
93
94
94
95
95
96
96
97
97
83
83
84
84
85
85
86
85 86
ตัวสุดท้าย87ตัวที่เน้นเนี่ยครับ
87
25 หางนะพี่ลองนับดูครบไหม
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25
เนี่ยถ้างวดนี้เกิดมันเข้านะงวดหน้าผมให้นะเล่นไปได้เลย เข้าทุกงวด
ครับผม
แต่ลงทุนเยอะหน่อยมันก็คุ้มมาตัวร้อยก็ 2,500 ใช่ไหมเราแทงใช่ไหม
ครับ
ถ้าแทงนอกมันได้บาทละแถวบ้านก็เรียกบาทละ70
ครับ
ถ้าแทงในเว็บก็บาทละ100
ครับผม
แต่ตัวไหนอันเราก็เพิ่มไปอีก100ตัวร้อยมันก็ไอ้นี่
ครับ
แต่ผมเล่นแบบนี้แหละ
ครับเซียนแปดริ้ว
ครับ เพียงแต่เร็วครับ
นะครับ ในส่วน25คู่นี่ จะไม่ได้ลงให้นะครับ
ไม่ต้องกลับตัวนะไม่ต้องกลับตัว
ครับไม่ต้องกลับตัวให้ FC จดตาม
ไม่ต้องกลับมันเยอะแค่นี้ก็บานแล้ว
ครับ
แต่แน่นอน
ให้ FC จด ครับผมให้ FC จดตามมาเด้อเมื่อกี้นี่นะครับ
จดแล้วก็
เอาตัวเน้น
ถ้าใครมีทุนเล่นไปเลย
อาจารย์ ตัวเน้น
เอาตัวเน้นอีกรอบนะ2
แปดหาง
ตัวนะ
ครับ
25
25
27
27
14
14
05
05
94
94
96
96
83
83
ตัวสุดท้าย87
87เน้นทั้งหมดเลยใช่ไหมครับนี่
เนี่ยเน้นหมดเลย8 หางเนี่ย
โอ้8หางเลยเล่นเสมอเลยเนาะ
เสมอไปเลยไม่ต้องกลับตัวนะ
ครับไม่ต้องกลับตัวเลขด้วยนะครับ
ถ้าใครจะคัดเอาเล่นแบบตัวเน้นบางทีมันก็ไม่ออกตัวนั้นไปผ่าออกตัวอื่นเราก็ไม่ได้
โอ้ครับผม
แต่ผมเน้นให้โอกาสมาสูงตัวเน้นเนี่ย
ครับ
ร้อยเนี่ยเข้า80อ่ะ
ครับเซียนแปดริ้ว
100% เนี่ย
เซียนแปดริ้วงวดแรกงวดวันที่1 กพนะครับกพ
ใช่ใช่ ครับผม
68นะครับเอา
แล้วยังไงจะเอาหวยลาวเลยไหม
ฮะ
หวยลาวจะเอาเลยไหม
หวยลาว
เพิ่งทำเสร็จเมื่อคืนกะจะลงพรุ่งนี้มันจะสับสนเหรอ
ครับ วันนี้จะลงไทยก่อน
ไทยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะ
นะครับ พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวผมจะโทรหาอาจารย์นะครับผม
ได้เบอร์เนี้ยนะโทรพี่
ครับครับผมขอบคุณอาจารย์มากๆครับผม
ไม่ผิดหวัง ครับผมเป็นงวดแรกแหกหมานแล้วงวดนี้เราโดนมันร่ำรวยก็น่าดู
ครับผมขอบคุณมากอาจารย์
ขอให้ FC เขาร่ำรวยกันนะที่จนๆนะ
ครับผม
จะได้มีเงินมีทองกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ